โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้อง พบพ้อช่วงยามแลงนะพี่น้อง ตอนนี้กะ 3 โมงเลยเนาะ 3 โมงปลายเลย อยู่เฮือนพี่น้อง พอดีมาเอารถไถพี่น้อง สิไปแก่ไม้ให้แม่เฒ่า <laughs> เพราะว่าเพิ่นให้ไปแก่ให้เนาะ ผู้วงโทรมาบอกเพิ่นตัดแหละพี่น้อง จักเพิ่นตัดจักมื้อพี่น้อง จั่งได้รถหนึ่ง คือสิตัดสองสามมื้อพู้นแหละเนาะ เพิ่นเก็บบ่จักหรือว่าจั่งใด เพิ่นว่าให้ไปแก่ให้แหน่เด้อ ว่าย้านเขาเจ้าดุดไป ก็เลยว่าไปแก่ให้เพิ่นพี่น้อง เฮาก็เวียกแหน่ <laughs> เพื่อสิหาอันขี้เลื่อยถมถ่านแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าบ่ได้ค่อยได้ไปไสช่วงนี้ก็ หากันแล้วเนาะ เผาแล้ว แล้วก็หดไว้แล้ว <laughs> หดเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าสิพากันไปเลย มากับเทวพร้อมพี่น้อง เทว สบายดี
สบายดี
<laughs> แม่เพิ่นไปเวียกพี่น้องก็เลยมานำ ให้เก่งเพิ่นอันกำลังสิติดรถไถไป เด้ จักว่าน้ำมันเบิดบ่จักพี่น้อง ได้ไปซื้อได้นี่ เอาออกเด้ออันน่ะ สิเอาไปนำบ่เสื้อนี่
เอาไปนำ
ย่างบ่น้ำมัน
ยังบ่หลาย
ไปซื้อก็ได้ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นเอาไปสีข้าวแน่พี่น้องเอ้ย ข้าวกินเบิดแหละ ก็เลยไปสี ยังน้อยเดียวพี่น้อง บัดพอดีไปสีแล้วก็เบิดแหละ เทื่อสุดท้ายบัดนี้ เพิ่นบ่นุ่งฮอดเสื้อแขนยาวเนาะ อันนี้ <laughs> ใส่เสื้อแขนสั้นเลย โอ้ เพิ่นเตรียม
บิดแค่รถนั่นน่ะ นั่นแหละ บิดไปอีก บิดไปรถ บิดไปอีก โอเค
เพิ่นเตรียมจะขึ้นรถไถแล้ว พากันไป ไป เตรียมขึ้นรถไถเทว ขึ้นรถไถ ขึ้นรถไถ <laughs> โอ้ ดีใจ <laughs> ไป อย่าพาขึ้นเด้อ ทางอ้ายเพิ่นก็เอาข้าวไปสีแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้จักเป๋าแหละ ข้าวที่เหลือตั้งแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นแหละ พากันไปสีมาไว้กินพี่น้องเอ้ย ก็เบิดแล้วบาดนี้ก็ สุดท้าย ไปบาดนี้ ไปเทว ลัดไปทางป่าเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าหนทางมันจั่งอันนั้นแหน่ เพิ่นดีใจพี่น้อง ได้ขี่รถไถแล้วก็พากันลัดไปทางป่าพี้แหละ มันจั่งสบาย มันบ่มีรถคน พอดีไปแก่ช่วงยามแลงแล้วพี่น้อง ก็ได้แวะหาแม่เฒ่าแหน่ เพราะว่าบ่ฮู้ว่ากองฟืนเพิ่นอยู่ไสเนาะ ต้องได้แวะเบิ่งถามเบิ่งเพิ่นก่อน พากันออกไปทางป่าพี้ ทางนี้มันก็ป่ากว้างอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นทางเนาะ แต่เก่าก็มีรถไถคนเที่ยว โดนๆ เทื่อหนึ่ง ไปทางนอกพัดหนทางฮ่อม ทางบ้านเฮาก็ได้ ลมแต่รถ นี่ ออกมาฮอดพี้ก็สิกว้างเติบเนาะหนทาง จับดีๆ เด้อ โอ้ มีหนทางมิ่ม ออกมาฮอดอันทาง <laughs> ทางใหญ่แล้วพี่น้อง สิไปเติมน้ำมันก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เติมหลายเด้อพี่น้อง เติมเทื่อละหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้ใช้เวียกแล้ว งดเผาถ่านเนาะ มีแต่ว่าไปเติมพอได้แก่ไม้เทื่อหนึ่ง เผาถ่านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาสิเติมหลายๆ ก็บ่ไหว <laughs> หาเงินเผาถ่านก่อนจั่งสิซื้อไว้จักเล็กจักน้อยเนาะ อันนี้ก็ขี่รถไถไปเติมเลยพี่น้อง ก็บ่ไกลเนาะ นี่ ปั๊มน้ำมันทางออกเฮือน ใส่จักแก่เที่ยวเดียวพี่น้อง ก็พอแล้ว บรรยากาศพอดีฝนกะ เอาฝนว่ะ <laughs> พอดีแดดกะลงหน่อยหนึ่งแหละ ม่วนแล้วเพิ่นนี่พี่น้อง <laughs> เอามาเติมน้ำมูกน้ำมันก่อนจั่งสิ เฮือนไผก่อเทว เฮือนแม่จอย <laughs> บ่จักอีกได ไปเติมน้ำมันก่อน จั่งไปแก่ กำลังเฮ็ดทางเนาะ เหลื่อมมากๆพี่น้องทางพี่กะเพราะว่าเพิ่นหากะบุกเบิกทาง ขนดินมาใส่เนาะ สิแวะหาแม่เฒ่าก่อนพี่น้องหน่อยหนึ่งเนาะไปถามเบิ่งว่าเพิ่นเป็นแนวใดแล้ว บ่ได้มาหาแม่เฒ่าสองมื้อเลย ประมาณสองมื้อนี่แหละ เพิ่นบ่ได้ไปเตาถ่านเพิ่นอยู่พี่แล้วก็ ไปเก็บไม้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พอเฮ็ดได้แล้วก็ไป เพิ่นก็สิเฮ็ดทางคอนกรีตบ่จักเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ดินตัวนี้ก่อนทางลุ่ม ให้มันสูงเนาะให้มันสูงให้มันงาม มาฮอดแล้วพี่น้องว่าสิไปหาแม่เฒ่าอยู่เรือนว่ะพอดีสิไปถามว่ากองพื้นเพิ่นอยู่ไสเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นย่างมาหาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอารถไถมาจอดอยู่พี่ เพิ่นก็เฮ็ดหนทางป้าพี่น้องเพิ่นโลคักอีหลี แม่เฒ่าเลาย่างมาเพราะว่าเราก็ย้านบ่รู้ว่ากองพื้นเพิ่นอยู่ไสเนาะ เพิ่นย่างมาหา <laughs> เลาอาบน้ำได้พี่น้องเห็นเพิ่นอาบน้ำก็เลยท่าอยู่พี่ จักเป็นแนวใด กำลังสิเอิ้นบอกว่าบ่มาก็อย่าว่ะ <laughs> กองพื้นจะอยู่ไสน่ะแม่เฒ่า
มาบอกของพื้นของเก่าพื้นแหละทาง
ทางลุ่มเลยบ่
ทางหลุม
มีแต่ของเจ้าบ่
นี่จะ
อืม
ไม่เท่า
แม่เฒ่าอาบน้ำแล้วก็เลยบ่อยากให้ไปนำเพิ่นว่าสิไปนำ <laughs> อืม
ไปอาบอาบ
ป้าแม่เฒ่าไปตัดมื้อใดคือได้ไวแท้
โอ้ยสิเช้านี้ตื่นมาแล้วก็
เออไปเลย
เช้าไม่นึ่งไปเลย
อืม
ลุกมาแล้วก็ไป
โดย
เอาไปช่องเบิ่งก่อน
เพิ่น
ที่เจ้าก็ท่านได้ดีก็เลย
อดบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปตัดไม้ก่อน
ไปพระโอ๊ตไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรแม่เฒ่าไข้อยู่บ่
โอ้ยใครแต่น้อยอิง
อืม
ให้ยอไม่ได้ให้เจ็บอยู่
เออ
ไป
หักไปเนาะมันบ่มีไม้พี่น้องเอ้ย
มันไปก็ดีไปจะได้
เออ
อัน อีน้อยเพิ่นว่า เพิ่นสิมาเอาเพิงให้ลูกเพิ่นนอนที่
เออ
เอาเพิ่นมาชงมึง <laughs> เมื่อที่มาชงมันค่ะ
<laughs> แล้วสิมา อันเก็บไม้บ่
ลูกเอ้ย นอนที่
เออเราอยากนอนพี่
แล้วก็ลูกนี่มีเพิงมีอามาสักอัน
เออบ่มีเครื่องลูกเพิ่น
เพราะเพิ่นโตมานั่น
โดย
เพิ่นสิมาเอาเพิงเพิ่นมาชงอีก
อืม เราฟ้าวมาเก็บไม้เนาะ
มาพักนี้
ถ้าบ่ฟ้าวก็มื้ออื่นจั่ง
มีเมื่อมันมีอันท้ายอีนุ้งได้อีก
มา เออ
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดี
อ
มา
ไม่เท่า
เพื่อ
เสียง
ยังนี่
เสียงหยังเด้เนาะครับครบเคียบ
คำก็โทษที แม่ดาวคำ
เออ
อวยพรให้แม่เฒ่าก่อนอวยพรก่อนไว้อวยพรก่อน
มาเพื่อคำก็ดอ มาเพื่อคำมือมาจะเงินมันนี่
เสียงไผเด้เนาะ
ไปบลตี
ไปแก่ไม้ให้แม่เฒ่าก่อน
พี่น้องจะแก่ไหม
จะสิเมื่อทางนี้แล้วบ่
ไป
จะสิไปน้ำซะบ่แม่เฒ่า
ไป
อ้าวเฉลยชิมเจ้าบ่ฮู้แล้วใหม่แล้วในใส่
แล้วว่าอยู่ผู้ไปก็ไปซะปะ
ไปใส่ไปนำกัน
ทางไหนแหละ
ไปเนี่ยตอนนี้ยังที่มือเลยฮะ
ไปชาพาแล้วยางก่อนไป
ทางหลุมผู้ใด
บ่ได้เมื่อแล้ว
พาแล้วยางไปก่อนไป
ยันมือสิ
ซะน้อย
ไปเท้าเราย่างไปก่อนละพี่น้องเพิ่นสิไปบอกวางอันน่ะ มันกองพื้นเล่าพี่น้องเลยเนาะ เบิดแล้วบาดนี้เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย ถมถ่านหาก็แล้วพี่น้องก็เลยว่า ไปเฒ่าเพิ่นไปเก็บแต่เช้าๆพุ่นแหละ จักกองไปเฒ่าสองกองบ่ เออ โดย
อัน นี้ตาบอกฮะ
จูดหากะจูดวางเช้านี่
นี่แหละนอนที่ได้เนาะ
โดย ก็ดีแหละที่ว่าไข้ขึ้นพี่น้องเนาะเฮ็ดแนวใด เจ็บก็โอ้ยผู้เฒ่า
นี่ค่ะ
เพื่อที่เซา
โอ๊ตเอาไป
อืม
มีเช้า น้อยนอนแล้วมันถ้ามันมาเก็บแต่เช้าเช้าจะทำมาแต่เช้าผม
โดย
ข้าวก็ไม่กินเมื่อกินบะเดียว
ถ้ามาแต่เช้ามันก็พอได้หั้นแหละเนาะ ค่อยเก็บแล้วเจ้าก็บ่เอาตัวใหญ่มันเอาบ่ได้ก็
ไม่เอาได้ตัวใหญ่ยังไง
ย่อเจ็บเด้เนาะ
ย่อ ย่อไม่ได้
เออ
แบะก็ไม่ได้บาดนี้
อืม มันก็เจ็บปวดพี่น้องถ้าเราย่อของหนักค่ะมันแฮ่งสินานเซาเนาะ
เลย
หนทางก็ทุกซอกทุกมุมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเบิดเนาะ งามแล้วบัดนี้ ไปสะดวกสบายเฮาย่างมาก่อนเพราะว่าอันเพิ่นขี่รถไถแล้วย้านแม่เฒ่าเลาเจ็บ เลยย่างมาก่อน
ได้เลยใคร
อืม
มันจะรักเนี่ย
อืมโดย
มันจะได้นั่นแหละ
ทางนี้เพิ่นก็ ถอกดินใส่เรียบร้อยพี่น้อง เป็นในแป๊บเดียวเนาะโอ้เป็นเดินเลยบัดนี้ บ่มีเลยวางไม้กับพี่น้องแม่เฒ่าเราก็หาเก็บเอาตัวน้อยๆหั้นแหละเฮาก็ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว หาก็แล้วกับถ่าน เพื่อสิหาขี้เลาะขี้เลื่อยพี่น้องก็เลยว่าโดนใช้เวลาโดนเติบ แม่เฒ่าเพิ่นก็ย่างไปก่อนแหละ
แค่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 กินนะ
ได้หยังกินไหมเฒ่าได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
นี่ได้หมู
บ่ได้กินบ่
นี่มากินเขาอีน้อยนึ่งมะน้ำ
มาฮอดเลย แม่เฒ่าก็มานำพี่น้องกองพื้นเพิ่นก็หลายกองเนาะแม่เฒ่าเรามาเก็บไว้แต่เช้าพี่น้อง แถวเพิ่นบุกเบิกนี่แหละเฮาก็บ่มีเวลามา <laughs> จนบ่ฮู้ว่า ฮอดไสแล้วมาบัดนี้ แปลนเบิดเลย
เออเป็นไหมล่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็บุกเบิกพี่น้องไว้ได้
หาเก็บมันคู่ดูสิ
แต่ในกองนี่ก็ยังสิเต็มรถได้
เบิกแบบ
บ่แม่นน้อยได้
แม่เฒ่าเราเก็บใส่หลายเนาะ
เต็มรถบ่ได้กอง
อันนี้นั่น ที่แอลมาร้านมามาเก็บมาเถอะซอยกันไม่ถามมีได้
โอ้หามาเก็บซอย
มันยังได้อันนี้ได้
แต่พออยากได้โดนใหญ่
โอเค
แล้วมันยังได้โดยไง ที่หน้าคือ
เป็นหยังบุ้ม
แพง
ที่หน้าคือมา
เออเห็นเพิ่
มันเอาได้แล้วโดยไง
นเฮ็ดกับถ่านเพิ่นอยู่ได้
ของขาดบ่เบี้ย
แม่น
กองคือ ก็ค่อยมีมือมีเฮือกอง
เห็นเพิ่น
แล้วของพอให้จะเบิดพื้น
เราเฮ็ด ลักเฮ็ดหยังอยู่ได้
กองเฮือกองเฮือผู้ชมรักที่ก้อน มันมีทีมันเอ็กโคมหึ้นโคมหึ้นนะ
มันก็บ่ไหม้เฮาบ่ตัดเนาะ
มันมีอันช่อน มันมีแก้มมันก็โค้ง น้อยนะ กอง แนวระบำมาใหญ่นี่เอาไว้ชูเอามาน่ะ
อืม
ใหญ่นะ ยาว ของง่ายนี่จังเม็ดอยู่บ่
เอาขึ้นก็คือเต็มไว้
ตัวนี้เขาบ่ได้เอาอ่ะ
บ่เด้อ บ่บ่ได้เขาเจ้าบ่ได้เอา
จะได้มันแก้มาแต่หันละ
เขาเจ้าก็
แก้แล้วมันแก้มา แก้นั่นเอง แต่มันไม่ได้ก็เอาละ
เขาบ่เอาแล้วเขาสิ
เขาคือแต่ว่าเขาไม่เอาเขาคือจ้ะ ไม่ได้คือเอาหัน ก็ไม่ใช่สิตัดถึงสิบ่
เอาตัวสื่อ น้ำเต็มเนาะ
คือนั่นล่ะ คือเอาหุ่นดุมโลด หุ่นดุมโลด
มันเป็นกระดิกกระดิกเต็มไว้ เต็ม เต็มจอเนาะ อันนี้นะพอดีซอน เพิ่นเก็บมาโฮมไว้กองเดียวพี่น้องหลาย
จ้า เก็บมาโห ใช่ไปได้ค่ะ เอาเพื่อดู
ได้อยู่ที่เนาะได้บ่ ขำแล้วขำแล้ว
แล้วก็เอ็นนี้เอา มื้อเช้าละ มื้อนี้ละเฮินเอ็ดบอกแล้วชุบไปเจให้เจ้าเอาเพิ่มขึ้นมา บ่ได้เฮินพัดนะ จะใครเอาหันมืออื่นก็ได้
มื้ออื่นจะเอามาบ่
เอาเงินมื้อนี้เข้ามารับตา
ใส่ไม้น้อยเอามาเบิดแล้ว
เอาใส่แล้วเนาะ
เอามาเลย
พอแล้วมันบ่เหี่ยบ่ มันตก เต็มรถเลยพี่น้องกองหนึ่ง โอ้ แม่เฒ่าเรามาเก็บแต่เช้าๆพี่น้องผู้เป็นย่างออกไปเลย ย่างอยู่ก็เลยว่าพอก่อน เดี๋ยวมันสิล่นออกเนาะไม้มันสั่นพี่น้องมันบ่ได้ซื่อก็เลย มันก็ใส่ได้หลายอยู่เนาะ แต่มันก็เป็นไม้กระดุดกระดิดนั่นแหละ หากัดว่างพี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮ็ดเวียกตัวเอง ช่วงนี้ก็บ่ได้มาเก็บหอนไม้ <laughs> ไปหลายทางหั้นนะ มีแต่ว่าจังใดก็สิพากันกลับแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง แฟนเบิดแล้วทางนี้ก็ โดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี